กรณี ท่านนายกรัฐมนตรีนั้น ย้ายผบ.ตร.และรองโจ๊ก ไปประจำที่ สำนักนายก ถามว่าเหมาะสมไหมดีไหมผิดกฎหมายไหม ผมบอกครับประวัติศาสตร์มีมาก่อนแล้วครับ นายกรัฐมนตรี สั่งให้ผบ.ตร.เนี่ยของตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปประจำสำนักนายกเนี่ยหลายคนมาแล้วครับ ผมย้อนหลังไปก็ได้ ก่อนนั้นก็มีท่านวัดพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ท่าน เสรีเตมีเวชก็ถูกครับ โดนมาประจำครับ ท่านสันสลุตตานนท์ ก็โดนครับ นะครับ ท่านสัน ผมจำไม่ผิดท่านแสวงก็โดนหน่อยหนึ่งแล้วก็สั่งปลดเลย แล้วก็มีท่าน จำไม่ผิดท่านมนชัยก็โดน นั้น ตำรวจเนี่ยมันอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักนายกซึ่งนายกเป็นหัวหน้า รัฐบาล เวลาตำรวจทำไม่ดีมีข้อต้องสงสัยทำให้เกิดความเสียหายเขาก็จะสั่งให้ผบ.ตร.นั้นเนี่ย มาประจำสำนักนายกนะครับแล้วก็ตั้งคนที่มีอาวุโสสูงสุดรักษาการผบ.ตร.คราวนี้เขาตั้งใครครับ บิ๊กต่าย บางคนเอ้าบิ๊กต่ายไม่ได้อาวุโสนี่ไม่ใช่ครับ บิ๊กต่ายอาวุโส ถ้าไม่นับรองโจ๊กแต่ปรากฏรองโจ๊กโดนไปประจำด้วยกันและคนอาวุโสสูงสุดก็คือรองต่ายครับ รองต่ายเลยต้องทำหน้าที่ เป็นรองเป็นรักษาการผบ.ตร.ครับ อันนี้ทุกคนฟังครับ ในคำสั่งที่ออกมานั้นเนี่ยเขาออกว่านะครับสาเหตุที่เอามาประจำเนี่ยอันหนึ่งครับ เขาเท้าคางถึงความขัดแย้ง ภายในองค์กร เขาเท้าความถึงความแตกความสามัคคี ของผู้นำ เขาย้อนความว่าที่ออกที่ย้ายเพราะว่าขบวนการยุติธรรมจะได้ดำเนินการต่อ ถ้าปล่อยไว้ทั้งสองฝ่ายก็จะมีการต่อสู้กัน กระบวนการยุติธรรมมันก็จะเสียหายเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อันที่สามครับเมื่อมีการทะเลาะวิวาทกันมันจะส่งผลกระทบต่อรัฐบาล ส่งผลความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีความเชื่อมั่นต่อองค์กร ต่อรัฐบาล เมื่อเป็นอย่างนี้มันเลยไปกระทบเขาเรียกว่าความมั่นคง ดังนั้นใช้เหตุอันนี้เองที่เขาออกมา ที่ย้ายมูลเหตุที่ย้ายมันเป็นเรื่องนี้ครับ โดยมีกำหนด60วัน แล้วก็ตั้งการคณะกรรมการทำการสอบสวนข้อเท็จจริง แต่ถ้าสอบไม่เสร็จก็อยู่ต่อนะครับ ถ้าสอบเสร็จก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่ แต่ต้องยอมนะครับผบ.ตร.ก็ยังเป็นผบ.ตร.อยู่ รองโจ๊กก็ยังเป็นรองผบ.ตร.อยู่ เพียงแต่เอาไปเก็บไว้เพื่อไม่ให้ขัดแย้งต่อไปกระบวนการยุติธรรมจะได้เดินหน้าต่อไปถ้าไม่ทำอย่างนั้น มันจะขัดแข้งขัดขาในเรื่องคดีความกัน เพราะต่างคนต่างสู้เห็นไหมครับตอนนี้เริ่มบอกไม่รับหมายแล้วจะไม่อยู่อีกแล้วจะขัดหมายอีกแล้วเห็นไหมครับทั้งที่เป็นตำรวจเราจะใช้เทคนิคนี้ไม่ได้เลย เราเป็นข้าราชการของรัฐเราต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับจริงๆแล้วเป็นผมเป็นรองโจ๊กผมเดินไปเลยครับผมผิดอะไรว่ามาเลยครับ ประชาชนก็เห็นได้แต่ถ้าเราบิดเบี้ยวอย่างนี้เขาก็จะมองเอ๊ะเรามีความผิดอะไรหรือเปล่านะครับแล้วเราเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่นายก ได้ออกคำสั่งเนี่ยปรากฏประชาชนชอบ ที่ชอบเพราะอะไรเพราะตำรวจเราเนี่ย ประชาชนไม่เชื่อมั่น ขาด ความรักความสามัคคี ที่พึ่งไม่ได้ทำแบบนี้เขาจะได้เอาตัวตนคนอื่นมาทำหน้าที่แทน กลายเป็นได้คะแนนบวกองค์กรก็จะดีขึ้น นะครับก็เลยเล่าให้ฟังผมก็ไป บรรยายหรือไปเล่าให้เหตุการณ์ให้เขาฟังผมเอากฎหมายผมจะไม่เอาข้างใคร แต่เวลาพูดบอกเอ๊ะพูดอย่างนี้เอาข้างคนนี้หรือเปล่าพูดอย่างนี้เอาข้างไม่ใช่ครับ ผมพูดตามกฎหมายกฎหมายมันเขียนไว้อย่างนี้ ส่วนใครจะเข้าข้อกฎหมายทางที่ดีคนไหนจะเข้ากฎหมายทางร้ายคุณก็ไปพูดเอาเองเพราะผมไม่ได้เอาข้างใครผมพูดตามกฎหมาย อย่างเขาบอกว่าเอาการออกหมาย รองโจ๊กถือว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วเขาจึงออกหมายเรียกผู้ต้องหา เมื่อเรียกผู้ต้องหาแล้วสองครั้งไม่มาก็ต้องขอหมายจับ สมมติไม่ใช่รองโจ๊ก เป็นรอง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรองอ่ะ ถ้ามันอยู่ในวงจรของคดีนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ และการที่พูดผมก็ไม่ได้ไปว่ารองโจ๊กทุกคนต้องเข้าหมวดตัวนี้ สมัยก่อนผมวิสามัญ เวลาวิสามัญคนร้ายผมต้องแจ้งถูกแจ้งข้อหาคนตายด้วยฆ่าคนตายด้วยเจตนา ผมก็ต้องรายงานตัวต้องคดี เพราะเขาแจ้งข้อหาผมแล้วว่าฆ่าคนตายโดยไม่รับอนุญาต พอรายงานต้องคดีเขาตั้งกรรมการสอบสวนแต่ปรากฏผมไม่ถูกพักราชการ ผมไล่ไม่ออกราชการเพราะการที่ผมต้องคดีนั้นผมปฏิบัติหน้าที่ โดยชอบ และคนที่จะถูกพักราชการให้ออกราชการต้องปฏิบัติที่หน้าที่โดยไม่ชอบ แล้วเวลาผมไม่บรรยายผมก็ต้องบรรยายอย่างนี้ เหมือนอีกอย่างนั้น คนมาบอกแถลงว่าคนนั้นมีอักษรย่อคนนี้ ผมบอกเลยว่าก็เมื่อเรารู้อักษรย่อเราก็ต้องรู้อักษรจริงใช่ไหม เราก็ไปแจ้งความเลย และไอ้คนเจ้าของย่ออักษรย่อผมคิดว่าเป็นคุณคุณก็ตรวจสอบว่าเขาหมายถึงคุณหรือเปล่าสมัยของคุณคุณก็ออกมา เห็นไหมครับมันก็ยุติธรรมสังคมได้ประโยชน์ สิ่งที่ผมทำคือแค่นี้ครับ และจะให้ประชาชนเขาได้เห็น ไม่ใช่บอกเอ้ยเจ้าจูบกันตบจูบตบจูบตบจูบลูบหลังกันไปมา พอยิ้มข้างหน้าข้างหลังก็แทงกันจึกจักจึกจักจึกจัก ขอโทษเดี๋ยวโดนปิดกั้น จิ้มกันจึกจักจึกจัก ใช่ไหมครับไม่ได้ แล้วบอกแล้วเดี๋ยวเลิกกันแล้ว set zero กันแล้ว ไม่เอาเรื่องกันแล้วเอาไม่เอาเรื่องได้ยังไงเพราะกฎหมายมันเดินไปแล้ว พูดง่ายเหลือเกิน กรมตำรวจเป็นของคุณสองคนหรือไงไม่ใช่ นะครับมันต้องดำเนินคดีตามกฎหมายใครผิดถูกก็ว่าไปพนักงานสอบสวนเขาทำได้4อย่างครับ สั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องสั่งให้งดการสอบสวน หรือสั่งให้เห็นควรสั่งให้งดการสอบสวนมี4อย่างครับ อย่างอื่นก็ขึ้นศาลหมดครับ โอเคไหมครับ แต่ใครอยากจะได้ข้อมูลอะไรทางกฎหมายก็ถามมาเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังเอาครับคุยกับเอ็นมินอย
คุณจักรินบอกว่าออกนอกประเทศได้ไหมครับ
ได้ครับเพราะตอนนี้เขายังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาครับ ถ้าถูกแจ้งข้อกล่าวหาเมื่อไหร่นะครับก็อาจจะไม่ให้ออกนอกประเทศเพราะว่าจะต้องมีการประกันตัวแจ้งข้อหาเสร็จแล้วก็ต้องประกันตัว แต่ถ้าดูแล้วมีการขออนุญาตคิดมีความเป็นจำเป็นก็อาจจะขอออกไปนอกประเทศได้ครับ ท่านเลวัตบอกว่าท่านแต้มทำศัลยกรรมดึงหน้าจึงจริงไหมครับโธ่เอ้ยผมเห็น ไม่รู้ใครโฆษณาจะจิ้มนู่นจิ้มนี่อยู่อ่ะ
ดึงหน้ามันต้องเย็บนะ
ดูหน้าซะก่อน ผมหล่องี้มานานแล้วครับพี่เลวัต
อ่ คุณโจทีรักบอกว่าผู้การแต้มคิดยังไงกับการเอาตำรวจไปฝึกงานกับยามที่บิ๊กซีครับเห็นในเพจพระจันทร์ลายกระต่าย อันนี้ มันยังไม่
ผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับไอการฝึกงานเนี่ยจริงๆแล้วมันฝึกงานได้หมดตอนผมเป็นร้อยตำรวจตรีนะครับ ผมจบร้อยตำรวจตรีใหม่ๆเขาแต่งตั้งผมไปเป็นพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่น จริงๆผมไปผมก็ต้องเป็นร้อยเวรใช่ไหมครับรับแจ้งความรับแจ้งคดี แอคอาร์ตเป็นนั่งโต๊ะพนักงานสอบสวน สมัยก่อนเขาเป็นสารวัตรใหญ่เขาเป็นหัวหน้าสถานี สารวัตรใหญ่บอกไอ้แต้มมึงไปนู่นไปเขียนประจำวันก่อน ผมต้องไปฝึกหัดเขียนประจำวันกับนายจาบนายดาบจ่าสิบตำรวจเอกครับที่เขาเขียนประจำวันเพราะเขาเขียนประจำวันมานานแล้ว เขาจะสอนเทคนิคในการเขียนประจำวันให้ผม ผมก็ต้องไป เพราะเวลาพนักงานสอบสวนเนี่ยเวลารับแจ้งความคดีแล้วบางคดีเราต้องมาเขียนประจำวันเอง เพราะบางทีตำรวจไม่เขียนไม่ได้หรอกครับมันไม่รู้เขาข้อเข้าใจกฎหมายหรือหัวใจของกฎหมายเราต้องไปเขียนเองดังนั้นผมก็ไปทำเขาไปฝึกงานไม่จำเป็นแล้วครับ ตำรวจไปฝึกกับยามก็ได้เพราะตำรวจก็อาจจะไม่มีความรู้เรื่องยาม เทคนิคยามในการดูแลความปลอดภัยบ้านเมืองบ้านเขาอาจจะเก่งกว่าเราได้ตำรวจอาจจะเก่งเรื่องสายตรวจนะครับทำได้ครับถ้าไม่อายทำได้หมดครับไม่ถือทำได้หมดครับ